ฮ่าฮ่าฮ่าแม่นมากๆครับ สัปดาห์ผ่านมาบอกว่าทองคำนั้นจะขึ้นไปถึงบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์และปิดจบเมื่อคืนที่ผ่านมานั้น ทองคำได้แตะระดับถึง สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์ขาดแค่ แปด เหรียญแหมแม่นมากๆครับ กับช่วงบอสแคทถึงไร้ไปเทพชกรครับ ครับสวัสดีเจอเทพชกรประจำวันเสาร์ที่ สิบเก้า เดือนตุลาคมนะฮะทองคำนะฮะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทางทีมเราบอกแล้วนะครับว่าย้ำว่าทองคำสัปดาห์หน้านะฮะถ้าเกิดปิดยืนเหนือบริเวณ สองพันหกร้อยหกสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้นะฮะทองคำนั้นก็จะทำ all time high ในสัปดาห์หน้าอีกเช่นเดียวกันครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าทองคำสัปดาห์หน้านั้นสามารถขึ้นได้ถึงบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ไม่ต้องตกใจนะฮะแต่มีข้อแม้นะฮะขอย้ำว่าแต่มีข้อแม้นะฮะคุณทองคำนั้นต้องยืนเหนือบริเวณ สองพันหกร้อยหกสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์ถึงบริเวณ สองพันหกร้อยหกสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์ให้ได้ซะก่อนนะฮะแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะทองคำก็ปิดจบแถวบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะขาดไปแค่ แปด เหรียญเท่านั้นนะฮะและทองคำสัปดาห์หน้านั้นทองคำจะสามารถขึ้นต่อได้ถึงไหนคลิปนี้มีคำตอบ
สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กนะคะ ปิดบวกเหนือระดับ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญ โดยได้ปัจจัยหนุนความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นในตะวันออกกลาง ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการเลือกตั้งในสหรัฐ และคาดการณ์นโยบายการเงินที่ผ่อนคลาย ซึ่งผลักดันราคาทองพุ่งขึ้นสู่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ การที่อิสราเอลนะคะ และกลุ่มฮามาสและกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ยืนยันที่จะคงต่อสู้กันต่อไปในฉนวนกาซาและเลบานอนนั้น ได้ทำลายความหวังที่ว่า การตายของผู้นำกลุ่มฮามาสจะยุติสงครามในตะวันออกกลางลงได้ ส่วนความตึงเครียดนะคะ ทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เพิ่มขึ้นทำให้นักลงทุนหันไปหาสินทรัพย์ที่ปลอดภัยก็คือทองคำค่ะ ธนาคารกลางยุโรปมีแนวโน้มที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งในเดือนธันวาคมนะคะ เว้นแต่ว่าข้อมูลเศรษฐกิจจะบ่งชี้เป็นอย่างอื่น ขณะเครื่องมือ ซี เอ็ม อี นะคะ เฟดบอสบ่งชี้ว่านักลงทุนคาดว่ามีโอกาส เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดธนาคารกลางจะลดอัตราดอกเบี้ยลงในเดือนพฤศจิกายนค่ะ อย่าลืมติดตามตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กับช่วงบอสแคทถึงไร้ไปเทพชกรครับ ห้ามดูห้ามฟังเด็ดขาดครับใครไม่อยากรวยขอย้ำว่าห้ามเปิดดูเด็ดขาดฮะและตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟรายสัปดาห์ภาพแรกนะฮะภาพนี้ดูแล้วจะเข้าใจคุณทองคำว่าเหตุผลกลใดทองคำจะมี all time high ครับและตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟรายสัปดาห์ภาพแรกเห็นไหมครับว่าภาพนี้เนี่ยทางทีมเรานะฮะได้ขีดเส้นสีเขียวขึ้นไปเสียองศานะฮะคุณทองคำในสัปดาห์นั้นไม่เคยหลุดเส้นสีเขียวแนวนี้มาได้เลยนะฮะตั้งหลายสัปดาห์แล้วนะฮะตั้งแต่ ช่วงวันที่ไหนครับตั้งแต่ช่วงนะฮะวันที่ ยี่สิบสาม เดือนหกนะครับนี่เดือนสิบแล้วนะฮะไม่เคยผ่านหลุดลงมาได้เลยเส้นสีเขียวบริเวณด้านล่างนะฮะและเมื่อสังเกตดีดีๆนะฮะทางทีมเรานั้นจะตีแนวต้านสำคัญเส้นสีแดงองศานะฮะแนวต้านเข้าไปนะฮะทั้งสองแนวด้วยกันนะฮะทองคำเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ฮะขอย้ำนะฮะว่าถ้าเกิดว่าสามารถจะยืนผ่านบริเวณเส้นสีองศาเส้นสีแดงแนวนี้ขึ้นไปได้นะฮะทองคำก็จะขึ้นต่อแบบยาวๆนะฮะและเราได้หาแนวต้านแนวนอนนะฮะคู่ขนานกับเส้นสีแดงนะฮะก็บ่งบอกว่าตอนนี้ทองคำรายสัปดาห์นั้นได้ยืนเป็นแท่งเขียวปิดยืนเหนือบริเวณเส้นสีขาวและเส้นสีแดงพอดีเป๊ะนะฮะตามวงกลมสีฟ้าทั้งสองวงนะฮะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ทองคำสามารถยืนผ่านแนวต้านเส้นสีแดงขึ้นไปได้ทองคำนั้นก็จะขึ้นต่อแบบสวยงามพระรามเก้าครับและทางทีมเรานะฮะก็จะได้วัดฟิโบนะฮะแถวบริเวณหนึ่งร้อยเป็นแถวบริเวณ สองพันหกร้อยสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนครับและเส้นศูนย์นะฮะก็จะแถวบริเวณ สองพันสองร้อยแปดสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนเป้าใกล้ๆในสัปดาห์นะฮะเป้าทำกำไรนะฮะจะอยู่แถวบริเวณฟังดีๆฮะ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญต่อทรอยออนฟังไม่ผิดนะฮะทองคำนั้นสามารถขึ้นได้ถึงบริเวณ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญต่อทรอยออนย้ำว่าทองคำนั้นสามารถจะขึ้นยาวๆได้ถึงบริเวณ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญต่อทรอยออนที่ฟิโบ สองหกหนึ่งจุดแปด นะฮะเมื่อสัปดาห์ก่อนนี้ทองคำเนี่ยได้ติดแถวฟิโบ หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด เรียบร้อยแล้วและตอนนี้สามารถยืนได้แล้วคาดว่าทองคำสัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์ถัดไปมีโอกาสอย่างสูงมากมายเหลือเกินครับที่จะไปทดสอบแถวบริเวณ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญต่อทรอยออนฟันธงครับ สวยครับสวยแล้วครับภาพนี้นะฮะเป็นภาพกราฟทองคำในสัปดาห์ภาพที่สองนะฮะหลายท่านถามผมมานะครับว่าทองคำนั้นเป้าใกล้ๆชัวร์ๆเนี่ยทองคำน่าจะขึ้นได้ถึงไหนทางทีมเรานะฮะก็เลยหาเป้าทางช่องทางทางขึ้นของคุณทองคำในส่วนของ trend line นะฮะเราจะได้เป้าการขึ้นชัวร์ๆแน่นอนสัปดาห์หน้านั้นเป้าจะอยู่แถวบริเวณ สองพันแปดร้อย เหรียญต่อทรอยออนนะฮะคาดว่า สองพันแปดร้อย เหรียญต่อทรอยออนเนี่ยทองคำนะฮะมีโอกาสอย่างสูงนะฮะเมื่อเราตีเส้น trend line เส้นสีส้มนะฮะสีองศานะฮะกด shift ขึ้นไปนะฮะก็จะได้แนวต้านสำคัญเนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญถึงสองจุดด้วยกันตามวงกลมสีฟ้านะฮะเป้าที่ได้เนี่ยก็จะอยู่แถวบริเวณ สองพันแปดร้อย เหรียญต่อทรอยออนขอย้ำว่าเป้าที่ได้นะฮะจะอยู่แถวบริเวณ สองพันแปดร้อย เหรียญต่อทรอยออนคาดว่าชน สองพันแปดร้อย แล้วเนี่ยอาจจะมีย่อมาบ้างสักเล็กน้อยนะฮะซึ่งเป็นตัวเลขจิตวิทยาของนักลงทุนนะฮะว่า สองพันแปดร้อย เนี่ยอาจจะมีชนและมีย่อมาบ้างนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าสามารถยืนผ่าน สองพันแปดร้อย เหรียญต่อทรอยออนขึ้นไปได้เนี่ยทองคำเนี่ยก็จะขึ้นแบบสวยๆได้เลยนะฮะอาจจะไปถึงเนี่ยสัปดาห์หน้าถึงบริเวณ สอง พันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ที่บวก สองจุดแปด ได้เลยนะฮะเมื่อเรามาดูนะฮะ แมค ดี นะฮะก็บ่งบอกว่าตอนนี้เป็นสัญญาณของสัญญาณ Convergence เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ Signal Line นั้นได้อยู่ใน histogram ค่อนข้างจะสวยงามเหลือเกินครับส่วน ไอ เอส ไอ ฮะไม่ต้องพูดถึงครับตอนนี้ ไอ เอส ไอ นั้นได้ยกฐานเล่นแถวบริเวณโซนบนเรียบร้อยหมดทุกอนูแล้วนะฮะคาดว่าตอนนี้ ไอ เอส ไอ นั้นก็อยู่ในส่วนของสัญญาณของสัญญาณ bullish momentum ซึ่งเป็นสัญญาณขึ้นซึ่งทางเราบอกไว้นานแล้วนะว่าตอนนี้ทองคำนั้นสัญญาณลงยังไม่มามีแต่สัญญาณจรวดหรือสัญญาณขึ้นครับฟันธงครับ สุดยอดครับภาพนี้ฮะเป็นภาพกราฟราย day ภาพแรกนะฮะหลายท่านถามมาครับว่ากราฟราย day นี่วันจันทร์อังคารพุธเปิดตลาดมาเนี่ยทองคำเนี่ยจะสามารถนะครับย่อได้ถึงไหนนะฮะและสามารถขึ้นต่อได้ที่เท่าไหร่นะฮะทางทีมเรานะฮะก็เลยทำเส้นสีเหลืองแนวนี้ขึ้นมาให้ดูเลยนะว่าแนวเส้นสีเหลืองแนวนี้เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญของคุณทองคำที่ผ่านมาจากอดีตนะฮะและจากแนวต้านนะฮะก็จะกลายเป็นแนวรับนะฮะคาดว่าทองคำนั้นถ้าเกิดว่าลงมาสุดๆนะฮะในสัปดาห์หน้าจันทร์อังคารเปิดตลาดมาเนี่ยสามารถลงได้ถึง สองพันหกร้อยหกสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะ สองพันหกร้อยหกสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะแนวนี้เป็นแนวรับสำคัญของคุณทองคำในการเข้าซื้อนะฮะบริเวณสีเหลืองเลยนะฮะและเป้าสูงสุดในการขายนะฮะบริเวณเส้นสีขาวด้านบนเลยฮะอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่บริเวณ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะขอย้ำว่าสัปดาห์หน้าจันทร์อังคารพุธนะฮะทองคำนั้นสามารถขึ้นได้ถึงเรน สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีขาวด้านบนนะฮะเป็นแนวต้านสำคัญตามวงกลมสีฟ้านะฮะเส้นสีเหลืองแนวนี้เนี่ยทางทีมเราขีดเป็นแนวรับของคุณทองคำรายเดย์นั้นเราขีดมาตั้งแต่วันที่สี่เดือนเก้านะฮะเป็นระยะเวลาเดือนกว่าๆแล้วนะฮะที่ทองคำนั้นไม่เคยนะครับหลุดแนวเส้นสีเหลืองแนวนี้ไปได้เลยนะฮะค่อนข้างจะสวยงามนะฮะและเป้าในการขึ้นนั้นก็จะอยู่แถวบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์สัปดาห์หน้านะฮะจันทร์อังคารพุธเปิดตลาดมานั้น สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญต่อทรอยเนี่ยเป็นเป้าในการทำกำไรเป้าแรกๆของทางทีมเราครับฟันธงฮะสวยงามสวยงามชัดเจนและแดงแจ๋ๆเลยครับเห็นไหมครับภาพนี้เป็นภาพกราฟราย day ภาพที่สองนะภาพนี้เนี่ยถ้าเกิดท่านใดนะสังเกตดีๆนะจะเห็นว่าทองคำราย day นั้นเพิ่งผ่านแนวต้านมาเองเลยนะครับขอย้ำว่าทองคำราย day นั้นเพิ่งผ่านแนวต้านมาเองเลยนะและเป้าในการขึ้นนะฮะขอย้ำว่าอีกยาวไกลฮะขอย้ำว่าอีกยาวไกลนะฮะสังเกตดูดีนะฮะทางทีมเรานั้นได้ตีเส้นสีเขียวสีองศาขึ้นไปนะทองคำราย day นั้นไม่เคยนะฮะจะหลุดเส้นสีเขียวเลยครับตั้งแต่วันที่เก้าเดือนสิบนะครับวันนี้วันที่สิบเก้าแล้วสิบวันแล้วทองคำราย day นั้นไม่เคยหลุดเส้นสีเขียวแนวนี้ไปได้เลยและทองคำราย day นั้นได้ผ่านแนวต้านเส้นสีชมพูขึ้นไปแล้วนะทางทีมเราเนี่ยได้เอาแนวต้านเรน สอง พันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะเป็น หนึ่งร้อย นะฮะและบริเวณแนวศูนย์เนี่ยก็ถาบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เหรียญต่อต่อทรอยเป็นศูนย์นะฮะเป้าในการขึ้นที่จะได้นะฮะก็อยู่แถวบริเวณนะฮะในวันจันทร์อังคารพุธเปิดตลาดมานั้นมีโอกาสอย่างสูงนะฮะที่ทองคำนั้นจะขึ้นไปถึงบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ถึง สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะ สองเจ็ดหกห้า สองเจ็ดเจ็ดศูนย์ ถึง สองเจ็ดแปดศูนย์ แนวนี้เนี่ยคาดว่าทองคำนั้นน่าที่จะไปถึงนะฮะและเป้าในการดักซื้อนะฮะก็จะอยู่แถวบริเวณ สองพันหกร้อยเก้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ถึง สองพันหกร้อยหกสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เป็นจุดดักซื้อของทางทีมเราเลยนะฮะคาดว่าทองคำนั้นมีโอกาสนะฮะที่จะลงมาทดสอบแนวรับนะฮะขอย้ำนะฮะมีโอกาสนะฮะแค่มีโอกาสนะฮะขอย้ำนะฮะแถวบริเวณ สองพันหกร้อยเก้าสิบ เหรียญถึง สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะฮะขอย้ำว่าโดยประมาณแต่เป้าในการขึ้นในราย day นั้นจะถึงบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญและเป้าสุดท้าย สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์เป็นเป้าใกล้ๆในราย day ที่ Fibo หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด แนวนี้เลยครับเมื่อเรามาดู เอส ไอ นะฮะก็จะบอกบอกว่าตอนนี้ เอส ไอ ราย day นั้นได้มีแรงซื้อเข้ามาอย่างจัดจ้านนะฮะตอนนี้ เอส ไอ ราย day นั้นได้ติดลมบนเหนือเส้น เจ็ดสิบ ส่งสัญญาณของสัญญาณ bullish momentum หรือสัญญาณกระทิงเป็นที่เรียบร้อยดุดันด้วยครับฟันธงครับ ครับตอนนี้ครับเราอยู่กับคำเลยครับรายสีวงภาพแรกนะฮะภาพนี้เนี่ยทางทีมเรานะฮะได้ตีเส้น trend line สีองศานะฮะขึ้นไปเส้นสีส้มนะฮะและได้กด shift ขึ้นไปนะฮะเราจะหาแนวรับสำคัญของทองคำรายสี่ชั่วโมงหมายความว่าตามวงกลมสีชมพูนะฮะเป็นแนวต้านสำคัญของคุณทองคำหลายแท่งเทียนเหลือเกินครับตามวงกลมสีชมพูเนี่ยมีถึงห้าวงด้วยกันนะฮะจากแนว ต้านนะฮะก็จะกลายเป็นแนวรับนะฮะวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานะฮะทองคำนั้นมีโอกาสอย่างสูงเช่นเดียวกันครับที่จะลงมาทดสอบแถวบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์ สองเจ็ดศูนย์สี่ นะฮะมองว่าเป้านี้เป้าดักซื้อเป้าแรกของทางทีมเราฮะสองเจ็ดศูนย์สี่ นะฮะขอย้ำเลยนะฮะและเป้าในการขึ้นนั้นก็สามารถขึ้นนะฮะระยะใกล้ๆนั้นสามารถชนได้ถึงบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์บนเส้นสีเหลืองด้านบนตามวงกลมสีเหลืองแนวนี้มองว่าแนวต้านใกล้จุดทำลายใกล้ๆนะฮะจะอยู่แถวบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้ครับฟันธงครับ ว้าวสวยงามครับภาพนี้ฮะหลายท่านถามผมมานะครับว่าจุดดักซื้อของทองคำในการเข้าซื้อนั้นควรเข้าซื้อที่เท่าไหร่นะฮะภาพนี้ผมมีคำตอบแบบชัดเจนเห็นภาพฟันธงเลยนะว่าจุดดักซื้อของทางทีมเรานะฮะจะดักซื้อเป้าแรกเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับว่าบริเวณเส้นสีขาวและเส้นฟ้าตัดกันพอดีเป๊ะนะฮะวันจันทร์นะครับตลาดมานั้นมีโอกาสอย่างสูงนะฮะที่ทองคำเนี่ยจะลงมาทดสอบแนวรับนะฮะจากแนวต้านก็จะเป็นแนวรับนะฮะอยู่ที่บริเวณ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้จะเป็นจุดดักซื้อเป้าแรกของทางทีมเรานะฮะและเป้าสุดท้ายนะฮะเชิญดักซื้อนะฮะจะอยู่แถวบริเวณ สองพันหกร้อยหกสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้คาดว่าถ้าเกิดทองคำนั้นจะลงมาถึง ส สองหกหกเก้า นะฮะทางทีมเราจะซื้อเป้านี้เป็นเป้าสุดท้ายนะฮะขอย้ำว่าแนวสองหกเก้านี้แนวนี้เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญของทองคำนะฮะจากแนวต้านสำคัญเนี่ยก็จะกลายเป็นแนวสำคัญของทองคำนะฮะเพราะว่าเมียงเทียนเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายแท่งเทียนหนาแน่นเหลือเกินนะฮะคาดว่าทองคำนั้นสองหกเก้านั้นไม่หลุดอย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับฟันธงครับแต่ท่านใดนั้นอยากที่จะเรียนกราฟเทคนิคกับผมและทีมงานที่ไปกรนั้นสามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะทางทีมเรานั้นจะสอนว่าแท่งกับตัวลงนั้นของทองคำนั้นจะเป็นลักษณะแบบไหนถ้าเกิดใครเนี่ยมีของถือทองแท่งไว้นะฮะอยากจะทราบว่าจุดขายสูงสุดเนี่ยควรจะอยู่ที่เท่าไหร่การสังเกตแท่งเทียนการกับตัวลงเนี่ยดูแบบไหนนะฮะทางทีมเราผมและทีมงานที่พิกรเนี่ยนักวิเคราะห์เนี่ยจะมีจุดสำคัญจุดบ่งบอกว่าควรที่จะดูแบบไหนสังเกตยังไงนะถึงจะได้ขายจุดสูงสุดสัญญาณลงจะมาแบบไหนสัญญาณลงเป็นแบบไหนทางทีมเราจะไปให้ทุกท่านฟังนะว่าสัญญาณลงของทองคำนั้นจะ เกิดก่อหน้าตาลักษณะยังไงนะฮะท่านใดนั้นอยากจะเรียนกราฟิกนะฮะ ไม่ต้องรีรอนะฮะสนใจโทรมาได้เลยฮะสำนักงานใหญ่ภาษาทรนะฮะเบอร์โทรฮะศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ดนะฮะสาขาภาคใต้นะฮะศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้านะฮะถ้าท่านใดนั้นชอบคลิปแบบนี้ครับรบกวนครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับทีมงานเราด้วยนะฮะผมโชติบุญเทพกรสวัสดีครับ